80 กิโลค่ะตัดได้เลย6,500 บาทนะคะจะเบ็ด80 กิโลนะ เดี๋ยวมาดูงานของจาเบ็ดกัน
นิวครับ
ใครจะเอฟก้อนใหม่ก็ได้นะคะพี่ J712
มา
มาเหรอ มาดูจาเบ็ดกันค่ะ
มา
โอ้ยสวยเลย 6,500 จ้ะ
เกาหลี
ติดเลยเหรอ เดี๋ยวก่อนสิอย่าเพิ่งรีบ
งานเก่า
งานเกาหลี
มา
พี่เฟรมมาดูใกล้ๆหน่อย
สะอาดมาก
80 กิโลค่ะจาเบ็ด 6,500 บาท
ทำนี่
ก้อนนี้รอเรือวอแหวน148นะคะใครอยากรับก้อนนี้รอเรือวอแหวน148
นิวบาลาน
ก้อนรีวิวก้อนนี้รอเรือวอแหวน148ค่ะ
บอตากุนี
เอ้ยจริงเหรอ 6,500 บาทจ้ะ อ่ะใครอยากเอาก้อนนี้ก็พิมพ์ได้เลยนะคะแบรนด์ฉ่ำเหลือเกิน
ปาตาโค
พาทาโกเนีย 6,500 บาทค่ะ แบรนด์ฉ่ำเหลือเกินรอเรือวอแหวน148ค่ะก้อนนี้ อยากรับก้อนนี้พิมพ์ได้เลยจ้ะ ดาร์ท
ไปเถอะ
ป้ายเต็ม ท็อป เอาตัวใหญ่ดีนะ อุ้ยโทษพี่ออย เฮ้ยน่ารักว่ะพิมพ์ ขออภัยฉันทำร่วง รอเรือวอแหวน148พี่
นี่ครบในครี
เฮ้ยน่ารักงานปักด้วย อ๋อจีปัก อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ยคอนเวอร์เน็ตสวยมากโอ้โห รอเรือวอแหวน148จ้ะพิมพ์เลย 6,500ก้อนรีวิวจะไม่รวมส่งนะ
คอฟ
นี่คอน
เปิดบ่อยมากเปิดให้ชมกันบ่อยมาก
ตัวนี้ ผ้ามันหนาดีมาก
ครอบปาก ลดไป
คอน
อันนี้มันต้องเป็นอะไรนะ นี่ดูดิ โอ้โห งานอะไรวะ โอ้แขนไปอย่างสวยเลย แขนเต้อย่างสวยเลย โอ้ยสวยอ่ะตัวใหญ่อ่ะ รอเพมอนสเตอร์ รอเรือวอแหวน148พี่ก่อนเนี่ย นี่ไม่ได้ดูที่เขาจัดมาแล้วเนี่ยรื้อไปหมดแล้วเนี่ย
นี่อะไรเนี่ย
รื้อแล้วจ้ะแม่โอ้ยคอโป้งน่ารัก เฮ้ยสวยพี่ฟิล์มป้ายสวยจังป้ายอะไรวะ ตัวใหญ่มากเลยเนาะสีสดมากเลยนะ
อย่างสวยเลย
โอ้
ผ้าหนาเนี่ย
ยี่ห้ออะไรอ่ะพี่ Columbia University อ่ะ หยิบมานี่ก็แบบฉ่ำมากเลยนะ สุดเลยอ่ะ
ทุ่งครอบ
งานปัก
โอ้ยตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะโคคาโคล่านี่ รอเรือวอแหวน148จ้ะ อะไรอยู่ด้านล่างเนี่ย อะไรอยู่ด้านล่างเนี่ยตัวนี้สวยอ่ะ
คอเพชร
มันเป็นรูปโลโก้ยิ้มอ่ะ รอเรือวอแหวน148แม่ก้อนเนี้ย
ตรงกรอบ
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ
ไนกี้
สเปา ใครจะเอาพิมพ์มานะ
MLB
โอ้ได้ตัวใหญ่ว่ะพี่ออยอยากรู้ตัวนี้มากเลยอ่ะเนี่ยอยากรู้ตัวนี้มากเลยอ่ะ
ดึงแล้วดึงไม่ออก
อันนี้อะไรอ่ะ
กินละ
อ๋อมี
จิบจิบจิบ จิบจิบจิบ รีวุยรีวุย รีวุยงานอะไรอ่ะ รีวุย
ผมมาข้างใน
ดีบุย
อุ้ยตัวใหญ่ๆนะตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเฉียว
นึกว่าใช่ไม่ใช่
โอ้ยตกกระจายอ่ะ ตกกระจายอ่ะว้ายเล็บไปฉันอีกแล้ว
ไม่ใช่มาดิเหรอ
เจ็บอ่ะ โอ้ยเจ็บเล็บฉีก เจ็บมาก
ไหนพี่
ใช่
อะไรวะจริง
PUESS
โอ้ย National อยู่นี่จ้า เราเรียกว่าแหวน148นะก้อนนี้นะ 6,500 นะ
National
ใครอยากได้ตัวใหญ่ๆก็จัดไปเลยจ้าเบ็ดเนี่ย
นี่เขาดูเน็ตสีแดงด้วย
เมื่อกี้เราเจอสีอะไรนะสีกลมใช่ไหม
คอนเวิร์สเนี่ย
คอนเวิร์
สองตัวละ คอนสองตัวละ อุ้ยกระเป๋าหน้าสวย เอ้าใช่เปล่าเนี่ย ใช่หรือเปล่า เฮ้ยป้ายใช่นะ หัวใจอ่ะ หัวใจอ่ะนี่ เพิ่งจะเคยเจอครั้งแรกหัวใจมาแล้ว หัวใจอ่ะพี่ฟีดูด้าน
ถ้าหัวใจสีมันตัดกันมันสวยเลย
ให้ดูป้ายด้วย ไอ้นี่อยู่เต็มเลยพี่อยู่ครบเลย
ได้ครบ
ใครเอาก้อนนี้ก็พิมพ์ได้เลยนะ CF ก้อนนี้
แชมเปี้ยน อาดิดาส
หอย
ตัวใหญ่นะพี่ตัวใหญ่
ทอยสตอรี่
ดูแบบขนาดสีพื้นเนี้ย เนี่ยยังตัวใหญ่ๆเลย
นี่ ซาร่า
บักฟอนสกรีนถือว่าเบสิกมากนะออกตลอดออกต่อเนื่อง สีพื้น
ปึ๊บ โอ้
น่ะตัวนั้นแหละพี่ออยใช่เมื่อกี้อะที่ว่าเอาไม่ออกอะ
คอควาย
สวยมากเลยตัวยังใหญ่
นี่มาแล้ว
ตัวใหญ่มาก
อะไรอะ
หัวขาด
มีหัวขาดโอ้โห ครบครบครบจบ สอบนี้รับจบสอบนี้รับจบ หัวใจในหัวใจเมื่อกี้ไปไหนแล้วหัวใจ หัวใจ
นี่ป้ายอยู่ครบแอมเบอร์ใช่ไหมแอมเบอร์วะ
รับจบเลยสอบนี้
มีหัวขาด เห็บ
อ้าวใครจะรับก้อนนี้พิมพ์ได้เลยนะพี่
ดูป้ายก่อน
แอมเบอร์
หมี
มีไหมมีไหมมีโบไหม
ฮะ
สวยมาก
พี่อันนี้ก็ใช่นะ
ดูชิคาโก้ คาโก้
เนี่ยทีมชิคาโก้ เนี่ย ชิคาโก้
6,500 บาทนะคะ 6,500 บาทก้อนรีวิวก้อนนี้รอเรือวอแหวน148ใครอยากรับพิมพ์มาทางสีฟ้านะจ๊ะ
รับ
ฮะ
พี่น้ำพิมพ์รับ
อ๋อจ้ะขอบคุณมากค่ะ
เอา
ขอบคุณครับพี่
มีไหมที่เขาโก นี่อะไร ของข้าว
มุ้ยครบน่ารักมากเลย ก้อนใหม่ J712 เท่ากับจำนวนจ้ะพี่
นี่ผีหรือเปล่า
ไหนดูดิอ๋อใช่สีเขียวสวย
ผีเปล่า
ที่ส่งให้เมื่อกี้ยังไม่ได้ดูด้านหลังเลย
ข้างหลังสวยนะ
ไม่ดูเลยอ่ะ
งานปัก
เอ็มกบ
พลิกให้หน่อยได้ไหม เอาลงฟบเบาๆนะ เออ นี่ไอ้ที่ฉันอยากรู้ตัวนี้มั่ง เนี่ย มันคือลายอะไรเนี่ยลายทั้งตัวเลยเนี่ย
เด็กใส่หมวกเนี่ย
ไหนดิอ๋อใช่ปะ
เด็กใส่หมวก
ไหนดิ
แม่งเยอะจัง
อ๋อ
เด็กใส่หมวก
ดีใจด้วย ก้อนใหม่พิมพ์มาพี่
เป็นงาน
ใครจะเอาก้อนใหม่พี่ J712 เท่ากับจำนวนค่ะ โอ้โหออกไม่จบเลยอ่ะดูเด็ดแต่ละตัว
รีวิวไปแล้วค่ะ
รีวิวมีพี่พิมพ์รับแล้วใช่ไหม
เกรดอะไรราคาเท่าไหร่
เกรด A จ้า 6,500 ไนกี้ปากโอ้โห นี่ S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  เอาใครอยากดู Jabez อีกบ้าง ใครอยากดู Jabez อีกบ้าง
อยากดูอีกไหม
อยากดูอีกไหมคะ ใครอยากดู Jabez อีกบ้าง 6,500 จ้ะเกรด A โทนี้ยังไม่หยุดเลยนะเนี่ยดู สวยๆทั้งนั้นเลย เกรด A จ้ะพี่ 6,500 บาท
เอาอีกเอาอีกพี่น้ำบอกเอาอีก
ได้เลยพี่จะเข้ามา YC ใช่ไหม ปัก
เมื่อกี้เห็นไหมครับ
ดูค่ะ เอาอีกเอาอีกดูค่ะ
แชมเปี้ยนยังไม่หยุด
จองมาเลยค่ะ
ยังไม่จบค่ะนี่ยังไม่จบค่ะไปต่อนี่
แบรนด์เนมฉ่ำค่ะ
แคปป้าก็ยังอยู่นะนี่ ยังอยู่นะยังไม่ได้ยก
แคปป้า
เจ็บเล็บอ่ะ
มีหลังด้วย
เล็บหักก่อนนะ
เล็บหักอ่ะยกไม่ถนัดอ่ะเจ็บเล็บมากเลยแล้วเราเจ็บนิ้วไหนรู้ป่ะพี่ เจ็บนิ้วนี้
นิสัยไม่ดีเลยสเวตเตอร์เด็กสเวตเตอร์เด็กมีไหม
โอ๊ ย สเวตเตอร์เด็กมีค่ะป้าย Jabez
เปิด
804มั้งไม่ได้เปิดพี่มันเหลือ2ลูกละไม่ได้เปิด
พูดเกาหลีเปิดไหม
ฮูดเกาหลีมีวางอยู่พี่เดี๋ยวเปิดให้ ด้านหลังสวยด้านหลังสวย
6
ไอ้กบ